อัตราส่วนใส่เท่าใด น้ำหมักขี้งัวใส่ในการหดผักหดสวน มื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ นี่คือน้ำหมักขี้งัวหลังจากที่เฮาใส่กระสอบแช่ไว้ แล้วหลังจากนั้นให้ยกพ้นขึ้นบก เพราะว่าเฮาต้องการน้ำแล้วก็เนื้อ เนื้อนั่นหมายถึงกากที่เขาสะเด็ดน้ำ เฮาสามารถเอาไปใส่รอบทรงพุ่มรอบโคนต้นไม้ได้ เป็นปุ๋ยที่เย็นแล้ว เพราะว่าผ่านกระบวนการหมัก หลังจากนั้นมันก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปในโต นี่คือน้ำหมักขี้งัว เป็นน้ำหมัก เป็นปุ๋ยน้ำก็ว่าได้ ส่วนที่เฮาใส่อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เฮ็ดจากน้ำหมักปลาหรือว่าน้ำปลาร้า ได้มาก็เป็นแบบนี้ ต่อไปก็สิเป็นสูตรบวกบวก การใช้งานของเฮาก็คืออัตราส่วน 1 ต่อ 10 นั่นหมายถึง 1 ส่วนนั่นหมายถึงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือน้ำหมักขี้งัวอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเฮามีทั้งสองอย่าง ก็เอาตัวนี้ถือว่าเป็น 1 ส่วน 1 ต่อ 10 นั่นหมายถึง 1 ส่วนอันนี้ ต่อไปนั่นก็คือน้ำ 10 ส่วน เฮาสิใส่หยังตวงหยังผองก็ได้ ใส่เป็นลิตร หรือใส่เป็นคุถังก็ได้ อย่างเช่นกรณีนี้เฮาใส่อันนี้ 1 ส่วน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 1 ส่วน เติมลงไป แล้วก็บวกพลัสด้วยน้ำหมักขี้วัว 1 ส่วน เติมลงไป ปึ๊บ นี่ก็ได้เป็นอัตราส่วนที่เฮาสิไปใส่ในการรดน้ำผักผลไม้ของเราให้เจริญเขียวงอกงาม ถามว่า 1 ต่อ 10 1 ต่อ 5 หรือเท่าใด นี่คือเป็นแนวทางให้พี่น้อง ให้ซื่อๆ ก่อนเด้อ เฮาสามารถไปปรับลดปรับเพิ่มได้ตามความเหมาะสมของเฮาเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีสูตรตายตัวดอก ให้เฮาสังเกตพืชผักของเฮาเป็นหลัก หลังจากที่เฮาใส่ให้เขาไปแล้วการตอบรับมันเขียวขึ้นดีงามส่ำใด ให้เฮาปรับเพิ่มลดได้ แต่ที่สำคัญเฮาเฮ็ดใส่แบบนี้ไม่มีหมดนะครับ